สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนตรีพ่วงข้าง Channel ค่ะมื้อนี้ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กสิมารีวิวพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์รุ่นมินิค่ะ แต่ตัวนี้สิเป็นแบบธรรมดานะคะ ไปเบิ่งกันค่ะว่าสิมีพื้นที่ใช้งานจังไดนะคะ พื้นที่ใช้งานจริงกับความกว้างอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ ความยาวก็สิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตรค่ะ โครงสร้างนี่จะเป็นเหล็กหกหุนนะคะ เหล็กทางร้านที่ใส่ในการประกอบนี่ก็สิเป็นเหล็กปลายเกลียวคาดเหลืองทุกทุกรุ่นนะคะ ของพ่วงข้างสิมีความทนทานค่ะบ่ขึ้นขีดสนิมนะคะ ความแตกต่างของรุ่นพิเศษกับรุ่นธรรมดานะคะก็สิมาเบิ่งที่ล้อนะคะ ล้อนี้สิเป็นล้อขึ้นสีใหม่นะคะ แต่ยางสิเป็นยางเปอร์เซ็นต์ยางมือสองค่ะ โซ่ก็สิเป็นโซ่เก่าเลยค่ะ ส่วน arm นี่ร้านเฮ็ดเองค่ะ เป็นเป็นเป็นบล็อก arm เวฟค่ะ มีความทนทานแข็งแรงด้วยกันค่ะฝาท้ายคือกันค่ะ มีที่ล็อกให้นะคะ รุ่นนี้ก็สิมีเหล็กแถมแบนรีดของงอค่ะ เอาไว้เชื่อมต่อกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ซึ่งจะมีแถมให้ทุกรุ่นทุกขนาดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ราคาสิอยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็คือเก่าค่ะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด ศูนย์ สี่ หก สอง ค่ะ ส่งเบิดค่ะทั่วประเทศค่ะบ่ว่าสิมารับหน้าร้านหรือว่าสิส่งออนไลน์ก็ได้เบิดค่ะ ส่งไปรษณีย์ค่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อยสี่สิบ บาทฮอด ห้าร้อยหกสิบ ค่ะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ